โอเคพอ
อ่ะ เห็นว่าได้กลับมาถ่ายละครตื่นเต้นไปผิดวัน
ใช่ค่ะ ชอบมากเล่นละคร ได้เล่นละครก็คือความสุขเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะไปผิดวันได้ <laughs> อาจจะแบบว่าเอ่อจำวันไม่ได้น่าน่าจะจำจำวันที่กับวันไม่ได้เป็นจำสลับ เหมือนกับไปจำว่าอย่างนั้นนะว่าวันจันทร์คือวันที่สี่วันจันทร์คือวันที่สี่มันก็เลยแบบฝังว่าเออพอวันจันทร์เราก็จะไปถ่ายละครแค่นั้นเอง
อืมอืม
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ แต่ก็ไม่เป็นไรกลับมากับบ้านก็ได้กินส้มตำถ่ายคลิปลงใน TikTok
อืม
แล้วก็ตกเย็นก็ไล่ขายของเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา
หรือว่าเป็นเพราะความตื่นเต้นที่จะได้ไปกองมันก็รู้สึกแบบว่า
ความสุข
อยากให้ถึงวันนั้นเร็ว
Alert alert
เอออ่ะเป็นแบบคือเวลาที่บอกบอกเลยว่าเวลาที่แบบจะไปถ่ายละครน่ะ แค่หยิบบทมาท่องอ่ะมันก็คือความสุขอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนชอบเล่นละครมาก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 เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองตลอด ดูแลตัวเองเพื่อให้เราแข็งแรงนะคะ แล้วก็จำบทให้ได้ เพื่อว่าเวลาที่ไปเล่นละครจะจะได้ไม่ไปไปเป็นภาระของกองถ่าย
อาดาวยังขับรถ
ขับรถเองค่ะขับรถเองชอบขับรถเองมาก
แล้วคือปกติอาดาวก็ลงคิวลงอะไรเองใช่ไหม
ทำเองหมดทุกอย่างใช่ค่ะ
อย่างเรื่องขับ
ดูแลตัวเอง
อย่างเรื่องขับรถลูกๆมีเป็นห่วงอาดาวไหมคะ
คงไม่ห่วงเพราะลูกเขาก็รู้ว่าแม่ชอบขับรถ
ค่ะ
แต่ก็จริงๆมีคนขับรถนะเพราะว่าคุณคุณสามีอ่ะคุณพลากรเขาไม่ขับรถก็จะมีคนขับรถคือนอกจากที่ว่าสมมุติว่าอย่างอย่างวันก่อนนะคะจะต้องไปถ่ายสาม
ค่ะ
location อันนั้นกองถ่ายส่งรถตู้ไปรับเพราะว่ามันย้ายหลายหลายโลเขาก็แบบอนุเคราะห์เราแต่จริงๆแล้วถ้าถามเราอ่ะเรามีความสุขมันเหมือนกับเวลาที่เราไปไปไปทำงานอ่ะพอขึ้นรถอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นเวลาของเราเอง
ๆโลกของเรา
อ่าเราอาจจะท่องบทไปในรถอาจจะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบของเราอ่ะมันแบบผ่อนคลายแล้วก็ฟังวิทยุไปด้วยอะไรหรือบางทีก็ทวนบทท่องบทไปในรถมั่งอะไรมั่งอย่างงู้นงี้แต่ไปถึงกองก็คือคือทุกวันของการทำงานของอาดาวไม่ว่าจะทำอะไรนะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ขายของไม่ว่าจะเป็นอ่าไปถ่ายละครอะไรมันคือการทำงานมันคือความสุขแล้วมันคือมันคือเหมือนกับทำให้เราอ่ะยังมีคุณค่าความรู้สึกของเรา
เราเหยียบเราเหยียบเยอะสุดเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินร้อย
ขับรถ อ๋อ
ไม่เกินร้อย
แสดงทุกคนในบ้านรู้ว่าอาดาวขับรถ safe safe มาก
ใช่แต่ว่าทุกอย่างเราอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนแบบว่าเวลาขับรถนะสวดมนต์คือขึ้นรถปุ๊บก็จะสวดมนต์ละจะจะท่องคาถาหลวงปู่ทวดท่องคาถาแล้วก็จะไปท่องเป็นระยะระยะระยะเหมือนขับไปเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกอย่างอะแล้วก็ไม่ประมาทเพราะว่าเราเห็นข่าวเยอะๆที่แบบขับไปดีๆคนอื่นปึ้งปั้งมาอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในชีวิตในทุกวันน่ะสำหรับอาดาวนะ ตื่นมาทุกวันแล้วเรายังมีชีวิตอยู่ทำทุกวันให้มันดีที่สุด
อืม
แค่นั้นคือดีที่สุดสำหรับดวงดาวแล้ว
อืมอย่างช่วงปีที่ผ่านมาละครของเราต่อเนื่องไหมครับหรือว่าไงเพราะว่าบางคน
มีละครค่ะมีละครตลอด แต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนสมมุติละครอ่าสิบสองตอนเงี้ยก็อาจจะมีเราสักแค่หกตอนเพราะเราเป็นเป็นย่าเป็นยายเนาะ
อืมอืมอืม
บทบทเด่นๆบทบทเยอะๆก็จะไปอยู่กับตัวแม่ตัวอะไรมากกว่าแต่ว่าก็ยังมีละครให้เล่นน่ะอย่าง อย่างเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบมันดีมากอ่ะเออแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็ก็มีมีแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มีมีคิวไว้แล้ว
แสดงว่าอาก็ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนถ้าคนอื่นเขาบอกว่าวงการละครซบเซาไม่ได้เปิดนู่นนี่นั่น
ในในในวัยเท่า
ทำคืออดาวมีอย่างอื่นทำไงคือเราไม่ได้ปล่อยให้
ไม่ได้โฟกัสอย่างเดียว
ไม่ได้เออเออเราเหมือนกับว่าหนึ่งเราเราเราทำอะไรก็ได้ที่ตัวเราเองมีความสุขนั้นโลกทุกอย่างมันมันเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะเราก็ปรับตัวไปตามตามสิ่งที่เป็นไปแล้วถามตัวเองว่าเอ้ย เราเราชอบทำสิ่งนี้หรือเปล่าเออเราชอบอ่ะแล้วมันก็เป็นงานถนัดของเราคืองานพูดเพราะเรามาจากอะไรเรามาจากนักพากย์
อ่าใช่
เรามาจากนักแสดงเรามาจากพิธีกร แล้วลูกเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ที่เรามาไลฟ์ขายของ
อืมอืมอืม
เออแล้วทำไมเราก็อยากไลฟ์อ่ะเราก็ลุกขึ้นมาแบบในวันที่ว่างเราก็อยากทำอะไรที่แบบไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็หมดไปวันๆแค่ออกกำลังกายแล้วก็หมดไปละ ลุกขึ้นมาทำอะไรดีกว่าแล้วก็ ฝึกสมองตัวเองด้วยเพราะหนึ่งเราต้องจำ จำอ่าอ่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้ได้ว่ากินยังไงคำนี้ใช่ไม่ได้คำนั้นใช่ไม่ได้
อืมอืม
แล้วได้โต้ตอบกับกับผู้คนซึ่งมันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูไลฟ์ย่านะ ขอบคุณที่เข้ามาทุกครั้งลูกชายจะบอกเลยว่า เอ๊ะทำไมเวลาเขาไลฟ์อ่ะไม่เห็นมีคนเข้ามาพิมพ์เหมือนกับเราเลย มาซื้ออย่างเดียวแต่กับเวลากับเราอ่ะจะมีแบบลูกๆหลานๆเข้ามาคุยนู่นคุยนี่คุณย่าทำท่านั้นสิคุณย่าทำเสียงนั่นสิคุณย่าอะไรเราก็ทำทุกอย่างหมดนะแล้วก็มันเหมือนเราฝึกสมองฝึกสายตาไปเราหลานๆเขาพิมพ์มา นานๆจะมีคุณพี่สักคนเราก็จะตอบมันก็จะไวอ่ะมันก็เหมือนฝึกประสาทฝึกอะไรด้วยถูกถูกถูก
ขึ้นเร็วปุ๊บเลื่อนจุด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 
อย่างนี้ด้วยมันก็คือแบบ เหมือนกายพร้อมใจพร้อมแล้วทุกอย่างที่เราทำมันคือความสุขหมดเลย
แต่ว่าตรงนี้ก็คือทำให้เราสามารถจำบทละครได้เพราะบางคนด้วยแบบว่า
ใช
นานๆไปอะจับจำพลาดหรือเอออันนี้คือมันฝึกด้วยไหมหรือ
่ไม่ได้มันจะจำไม่ได้ ช่วยแล้วเรากับคุณโยเหมือนกันเต๊ะ ตรงที่ อันอื่นคือจำไม่ได้เนี่ยเหมือนไปเหมือนวันผิดไปวันผิดเนี่ย
อ่ะ
แต่บทละครเราจำได้เพราะเหมือนเราสองคนไปแต่ข้างหน้าตลอด
อ่าอ่า
คือมุ่งไปว่าอ่าวันนี้ถ่ายละครเรื่องนี้อ่าท่องบทท่องบทท่องบทเสร็จไปอ่าไปข้างหน้าเอาท่องบทท่องบทท่องบทเพราะนั้นเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอ่ะ จำไม่ได้พอคนนั้นเล่าคนนี้เล่าเออเหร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 อเออเหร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 อคือจำไม่ได้มันเหมือนจำไปจำไปในสิ่งที่เราต้องจำไปข้างหน้าเออมันเหมือน
ข้างหน้า
เพราะฉะนั้นสมองของเราเนี่ยอย่างสมมุติเราเราจะขายของหรืออะไรเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวไปบางทีเราต้องไปรีวิวสินค้าที่เราเราทำใช่ไหมเขาจ้างเราอะไรเรามันก็เป็นอะไรที่แบบ
อืม
ของเราตลอดอะที่แบบ แต่ตัวเองเป็นคนแบบเหมือน hyper อะเป็นคน alert อะเป็นคนแบบ เยอะอะถ้าใครใครดูจะเห็นว่าเป็นคนทำอะไรเร็วพูดเร็วทำอะไรเร็วอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่แก่แล้วเนาะเจ็ดสิบสี่แต่ก็ยังแบบเร็วไปหมดเลยแบบว่าก็พยายามช้าลงแล้วว่าเวลาเดินเนี่ยก็พยายามมีสติว่าหนึ่งเอาส้นเท้าลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสะดุดอะไรอย่างเงี้ยอ่ามองเท้าไม่งั้นเดินขึ้นบันไดเกาะราวบันไดอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเตือนสติตัวเองเพราะบางทีแบบใจมันไปแต่ขามันไม่ไปแต่เราก็ดูแลตัวเองทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะพร้อมรับงานทุกอย่างนะผู้ชมอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจด้วยตอนนี้นะฝากนิดนึงอ่าข้าวปั้นดาวเนี่ยนะคะ
เออ อืม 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 แสดง
ค่ะ
เติมไปแล้วเป็นดวงดาวจารุจินดาเพราะฉะนั้นใครแค่ search คำว่าดวงดาวจารุจินดาจะขึ้นปั๊บมาทันทีเลยแล้วเป็นข้าวปั้นดาวแล้วก็ต่อด้วยดวงดาวจารุจินดา
เล
ขายของขายของ
เออแสดงว่าการที่เรารักษากายรักษาใจเพราะเราหวงแหนอาชีพความเป็นนักแสดงของเรา
ย
ถูกเพราะเรา
อยากทำงานไปเรื่อยๆเออ
จนกว่าเขาจะไม่จ้าง จ้างไปนะคะยังมีแรงค่ะ
เออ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 อ่ะรู้สึกไงว่าการที่คอมเมนต์เข้ามาหลายคนตอนแรกไม่กล้าเมนต์เพราะว่าดูจากภาพในละครว่า
เขาเกรงใจอา
เออเกรงใจบอกว่าเออเข้าถึงยากเพราะด้วยความเป็นผู้ใหญ่แล้วเล่นแล้ว
ไม่ไม่ไม่พอดาวขึ้นไลฟ์ทุกคนมาเม้นหมดทุก
ค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างเด็กเด็กเจนนี้เข้ามา
คนมามาคุย คุยหมดค่ะแต่เวลาคือเวลาเล่าให้ฟังว่าเวลาไลฟ์กับลูกลูกเขาจะเอาโทรศัพท์เขาไลฟ์ไปร้านเขา
ชมคุณย่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเวลาเวลาเขาถ้าถ้าเราไม่ได้ไลฟ์กับเขาเหมือนเขาไลฟ์คนเดียวลูกชายคนโตจะไม่มีใครพูดคุยกับเขาคือเขาขายของทุกคนก็จะมา F F F ขายของแต่ถ้าเวลาแม่ขึ้นไลฟ์ด้วยปุ๊บ แม่ทำไมมีคนมาคุยกับแม่ตลอดเลยทำไมของลูกไม่เห็นมีคนมาคุยเลยเพราะเราเป็นคนคุยแล้วชอบคุยไปเรื่อย TikTok ก็จะมาเตือนว่าขายของขายของ
เออเหรอ
เออเออคุยคุยคุยไปนู่นคุยไปนี่มีเรื่องเล่ามากมายสนุก
อืมอืมอย่างตอนนี้ขายของมาได้เกือบปีแล้วรายได้มันโอเคไหมมันถือว่า
โอเค
เป็นไงมันมันมันถ้าแต่
นี่ล่าสุดขออนุญาตเล่านิดนึง
ค่ะอา
ไปไปไปนี่เขาตอนนี้เขามีคู่จิ้นใหม่นะ
อ่า
บี บี รู้จักไหมท่านผู้ชม
บีบีเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องบิ๊ก
อ๋อ
น้องเบสคำสิงหลานบุญธรรมของดิฉัน
ค่ะ
บี บี ล่าสุดเพิ่งไปมาเนี่ยพอดีแบบว่าถ่ายละครกับหลานแล้วก็หลานก็บอกบอกว่าป้าดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้เบสจะไปไลฟ์บอกเออป้าไปได้ไหมเขาก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านเลยนะผู้ใหญ่บ้านก็ตอบรับให้ไปเลยโอ้โหแบบ
ค่ะ โอ้เลอ
ประทับใจมากเราก็ไป ไปเพราะอะไรรู้ไหมคือในความรู้สึกของเราอันนี้อันนี้ใน เหมือนกับเราไปเปิดตัวให้ ให้ทุกคนน่ะที่สมมุติเรามีแฟนคลับอยู่เท่านี้คนดูเราอยู่เท่านี้เราไปเปิดให้
เปิดตลาด
เปิดตลาดดวงดาวจารุจินดาให้แฟนคลับของบีบีเขารู้จัก
บีบี
เออแล้วเป็นไง
ดวงดาวจารุจินดา
success ไหมเรา
โอเค
เราตกมาหลายคนไหมเราตกมาหลายคนไหม
ฮะ
ตกมาหลายไหม
ตกมาหลายคน
ตามตามตามมาหมดตามมาหมดไป
จากด้อมเขา
โอ้
ไลฟ์กับน้องเจนนี่แฟนคลับน้องเจนนี่ก็ตามมา
ตามเรามา
ตามมาตามมาแล้วก็มามามาดูแล้วเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์แบรนด์เราว่าถ้ามากินของเราแล้วเราตกสำเร็จต้องมาซื้อซ้ำแน่นอน
เออ
เลอ
เพราะฉะนั้นในการที่เราไปไลฟ์กับคนนู้นคนนี้คนนั้นเขาซื้อของเราเสร็จเดี๋ยวเขาต้องตามมาที่ช่องเราแล้วมาซื้อของเราต่อแน่นอน
มีสูตรไหมไลฟ์ขายยังไงให้แบบว่าเขาตามมาเขากดตะกร้าจ่ายเงิน
พูดความจริง ทุกอย่างที่ดวงดาวจารุจินดาพูดคือความจริง กินจริงใช้จริงเห็นผลจริงสินค้าเรามีอย.รับประกันหมดรับรองไม่มีแบบว่าเจ็ดสิบสี่แล้วท่านผู้ชมขาจะมาพูดอะไรที่มันหลอกลวงไม่เอาไม่ทำบาปและที่สำคัญคือเราภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของเราหลายคนถามมากว่าดวงดาวจารุจินดาในวัยเจ็ดสิบสี่ดูแลตัวเองยังไงก็เนี่ยอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ เรื่องจริงบอกแบรนด์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
วีวีกินกูต้าคอลลาเจนแล้วก็มีครีมต่างๆที่ดูแลมากมายเข้าไปดูกันได้นะคะข้าวปั้นดาวดวงดาวจารุจินดาฝากทุกคนด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะ สุดท้ายอาค่ะ ก่อนไลฟ์มีคาถาเรียกทรัพย์ไหมคะ
เอ่อก็ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ต้องสวดมนต์ไหมต้องสวดมนต์ไหม
ไม่ไม่อะเราเป็นคนสวดมนต์เช้าเย็นอยู่แล้ว
หมายถึงว่าก่อนไลฟ์ก่อนที่แบบว่าเปิดไลฟ์
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็คือรวบรวมสติตัวเองที่สำคัญหนึ่งอย่าพูดคำต้องห้ามที่ TikTok ห้าม
เอาเลิศ
อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
สองก็คือเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าบางทีวันหนึ่งเนี่ยถ้าคนดูเยอะเราจะสู้สามชั่วโมงเราก็สู้สี่ชั่วโมงเราก็สู้เราไลฟ์ยาวปุ๊บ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 อย่างนี้เลยถ้าคนยังเข้ามาแล้วซื้อของเราอยู่เราไม่ลง เราสู้เพราะฉะนั้นแข้งเข่าดีทุกอย่างท่านผู้ชม
เลิศ
อ่ะสุดท้ายแล้วอาอยากรู้บอบอเขาสถานะอะไรกันนะครับ
อะไรนะ
บีบีค่ะ
บอบอสถาบีบีสถานะอะไรกัน
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเอ
โอ้
จิ้นมาจิ้นมา
อ ก็ก็น่ารักนะเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นที่เราไปเราก็แอบแอบแอบมีแบบนี้เหมือนกันแบบว่ามีข่าวลือมาเยอะเราก็เลยขอมาดูหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ
ไม่ไปตามข่าวรู้ไหมครับ
ก็ ต้องถามหลานนะเอ้าหลานมาพอดีเลยเฮ้ยหลานมาพอดีเลยลูก
ถามแน่
ใครให้บท
ลูกเขาถาม นักข่าวถามป้าเรื่องบีบีอ่ะลูกให้ป้าตอบว่าไงคะ
เออ
เชียร์ไหมคะ
แล้วแต่หลานรักหลาน
เออ
เป็นเคมีได้ไหมเคมีได้ไหมมี moment ไหม
น่ารักนะไม่แต่ผู้ใหญ่เขาน่ารักนะจริงๆอันนี้พูดจากใจเลยผู้ใหญ่บ้านน่ารักมากแล้วก็
ค่ะ
เขาเหมือนคนญี่ปุ่นนะขาวๆตัวบางๆเนอะสะอาดสะอาด
อ่า
แล้วก็ดูดูแลดูแลดี ดูแลทุกอย่างเลย take care แบบดูแล ก็ไม่เป็นไรถึงถึงจะไม่ใช่ก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็อีกนานๆ
อ่า ค่ะ
อยากให้หลานสาวอยู่เป็นสาวหน้าขาวไปนานๆ
สรุปอาโดนตก
อ่ะโดนตกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอขออีกเรื่องหนึ่ง
ขอเรื่องราวดีๆของลูกชายอะค่ะ
อะไรนะคะ
พี่ตั้มอะค่ะ
ทำไมนะ
ที่พี่ตั้มบวช
เรื่องพี่ตั้มไปบวช
อ๋อพี่ตั้มบวชก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อน้องเติ้ลบวชก่อนใช่ไหมแล้วก็มามามาพี่ตั้มบวชก็รู้สึกดีมากแล้วเขาเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเขาเขาอยากบวชเอง อ่าพอบวชไปแล้ว คนเราอ่ะพอเวลาบวชมันมันถามอาดาวก็คือมันเหมือนกับมีมีมีสติ นะคะแล้วก็อยู่กับได้อยู่กับตัวเองแล้วมันทำให้เขาได้คิดทบทวนต่างๆแล้วก็ แล้วก็สติสติมาปัญญาเกิดสมาธิเพราะฉะนั้นก็คือพอสึกออกมาแล้วเขาจะได้แบบว่าเออใช้ชีวิตแล้วก็จะจะเดินต่อไปข้างหน้ายังไงทำมาหากินยังไงเพราะว่าด้วยมรสุมต่างๆนะธุรกิจมันมันก็ไม่เหมือนเดิมนะมันมันหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำยังไงที่จะยืนยืนให้ได้แต่ว่าแม่เนี่ยอยู่ข้างๆลูกตลอดทั้งสองคนไม่มีไปไหนแม่นี่คือสู้ตายอยู่แล้วอืม
พี่ตั้มบวชไปทั้งหมดกี่วันครับ
บวชเอ่อ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสึกวันที่ยี่สิบเก้า ก็คือรวมแปดวันเต็มเนาะใช่ไหมแปดวันเต็มสึกสึกสึกวันที่เก้าสึกวันที่ห้า ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ตั้มด้วยแล้วก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้ลูกชายให้เขาแบบ มีช่องทางให้เขาแบบอืมดูแลชีวิตของเขาต่อไป ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ